สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาที่ศูนย์อาหารเซ็นทรัลนะคะ หรือจะเรียกว่าเซ็นทรัล foodpark นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ที่หน้าร้านข้าวมันไก่นะคะ เรามีแอป Dolfin นะคะ เราเดินเข้ามาได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแลกคูปองนะคะ ไม่ต้องเข้าแถวเพื่อที่จะซื้อคูปองในการซื้ออาหารนะคะ ร้านที่รับชำระด้วย Dolfin นะคะ จะมีแท่นอย่างนี้ตั้งเอาไว้นะคะ เขาจะเขียนเลยนะคะว่าติดง่ายจ่ายฟินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็สั่งข้าวมันไก่ที่ร้านนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะชำระด้วยแอป Dolfin นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เติมเงินนะคะ กดเติมเงินระหว่างนี้ได้เลยนะคะ เติมง่ายมากๆเลย ถ้าใครที่ยังเติมไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์คลิปเอาไว้ที่ข้างบนนี้ตรงนี้นะคะ ตรงตัว i นะคะ กดดูวิธีการเติมเงินในแอป Dolfin ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะสั่งข้าวมันไก่นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะจ่ายชำระเงินด้วยแอป Dolfin กันนะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปเข้าแถวเพื่อรอแลกคูปองนะคะ สั่งข้าวมันไก่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กดเปิดแอป Dolfin ขึ้นมาเพื่อชำระเงินนะคะ เดี๋ยวกดเปิดแอปเลยนะคะ พอเปิดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเขารอเขาโหลดแป๊บนึงนะคะ พอโหลดเสร็จก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะ ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ที่มีคำว่าจ่ายตรงนี้นะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าจ่ายเลยนะคะ พอกดเสร็จนะคะ จะมีบาร์โค้ดแบบนี้เด้งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราเอาบาร์โค้ดตัวนี้นะคะ ยื่นให้กับพนักงานนะคะ เราบอกเขาว่าจ่ายด้วย Dolfin นะคะ เดี๋ยวพนักงานก็จะไปกดอะไรของเขาตืดๆๆนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ มาสแกนที่เครื่องที่ตั้งอยู่หน้าร้านเครื่องนี้นะคะ พอเครื่องนี้มีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นเมื่อไหร่นะคะ พนักงานเขาจะให้เรานะคะ เอามือถือนะคะ ให้เราสแกนด้วยตัวเองนะคะ ติดนะคะ เนี่ยนะคะ เราทำแบบนี้นะคะ เอามือถือส่องเข้าไปที่ตรงสีแดงๆนะคะ แล้วก็ให้ตัวบาร์โค้ดหรือ QR code นะคะ มันดังตึ๊ดนะคะ พอตึ๊ดเสร็จนะคะ มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ แสดงว่าการสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชำระค่าข้าวมันไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ 55 บาทนะคะ แล้วเรานะคะก็ได้โบนัสด้วยนะคะ 6 บาทเลยนะคะ โบนัสนี้นะคะจะใช้เป็นส่วนลดนะคะ ในการซื้อสินค้าครั้งถัดไปค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ สมมุติว่าเราจะไปซื้อน้ำนะคะ น้ำแก้วละ 36 บาทนะคะ เวลาที่เราใช้ Dolfin จ่ายนะคะ พอเรากดจ่ายปุ๊บนะคะ เขาจะตัดออกไปให้เราเลยนะคะ 6 บาท ก็คือลดส่วนลดให้เราไปเลยทันทีนะคะ 6 บาท ค่าน้ำก็จะลดเหลือที่ 30 บาทนะคะ ดีมากเลยนะคะ สะดวกนะคะ ที่เราไม่ต้องไปเข้าแถวแลกคูปองครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พอกินข้าวเสร็จนะคะ ก็ไม่ต้องไปเข้าแถวอีกรอบนึงเพื่อแลกคืนนะคะ เราก็ยังได้ส่วนลดอีกนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่มีแอปนะคะ ไปโหลดแอปได้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะข้าวมันไก่ของเรานะคะน่ากินไหมคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะพนักงานนะคะเขาจะเอาใบเสร็จนะคะที่เมื่อกี้เราชำระค่าสินค้านะคะมาให้เรานะคะนี่นะคะใบเสร็จแบบนี้นะคะง่ายมากๆเลยนะคะแค่กดคำว่าจ่ายนะคะแล้วเอามือถือนะคะไปสแกนที่ตัวเครื่องนะคะดังตึ๊ดนะคะแค่นี้นะคะเราก็ชำระค่าข้าวมันไก่ของเราด้วยแอป Dolfin ง่ายมากๆเลยนะคะสะดวกนะคะไม่ต้องไปเข้าแถวแลกคูปอง1ครั้งนะคะแล้วก็พอทานอาหารเสร็จนะคะก็ไม่ต้องไปแลกคืนนะคะแล้วเรายังได้โบนัสด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ